ครับคุณผู้ชมและนั่นก็เป็นผลงานการกำกับคิดบทแล้วก็แสดงนะครับหนังสั้นของน้องบูมน้องวิศวัตนั่นเองนะครับที่กำกับแล้วก็แสดงเรื่องสำหรับเรื่องพิสูจน์รักเรื่องนี้นะครับไม่ใช้คำว่าเก่งแล้วก็ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแล้วนะครับตอนนี้นะครับแล้วสำหรับสุดท้ายนี้นะครับจากที่หนังได้เอาคุณผู้ชมได้ชมแล้วเราคิดว่า
ครับ
มีอะไรจะต้องปรับปรุงอีกไหมสำหรับหนังสั้นเรื่องนี้
คือผมขอเพิ่มฉากดีกว่า
ครับ
คือมีอยู่ฉากหนึ่งที่
เปลี่ยนบ้านเพิ่มบ้านอีก
<laughs> คือมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งครับคือฉากห้องนอนแล้วคือเป็นประมาณว่า
ครับ
ภาพที่แบบ คิดแบบคนนอนหลับใช่ไหมครับแล้วก็นอนอยู่แล้วแบบมันจะเป็นเหมือนกับว่าเราตั้งกล้องคือคนนอนอยู่พี่แล้วคือเราตั้งกล้องอยู่ข้างบนเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
แล้วคือกล้องจะหมุน380องศาครับคือหมุนอย่างเงี้ยครับ
ใช้อะไรหมุนนะครับอย่างเงี้ย
คือเราจะมีขาตั้งกล้องครับแล้วก็จะมีคนคือจะมีตากล้องกดชัตเตอร์ปุ๊บเอ้ยใช่ครับกดปุ๊บแล้วก็จะมีคนถือขาครับ
อ่าฮะ อ่ากด ครับอ๋อ
แล้วคือเราจะหมุนเองครับคือหมุนอย่างเงี้ยปุ๊บหมุนไปแล้วก็หมุนกลับเหมือนกับความคิดเรากำลังฝันเรากำลังฝันอยู่
ครับครับ เออพี่ชอบมากอันเนี้ยครับ
อืม
คือเราไม่สามารถถ่ายออกมาได้จริงคืออันนี้เป็นสิ่งที่เราเสียดายมากคือแบบ
เสียดายมาก
ครับ
คือถ่ายออกมาแล้วแบบมัน
ไม่ได้
ไม่โอมันไม่
ไม่ได้
อือฮึ
โอ
ใช่
แล้วน้องกิฟต์อะครับเรื่องการแสดง คิดว่ามีอะไรต้องปรับปรุงไหมสำหรับตัวเรา
คือ มีค่ะคือสำหรับเรื่องการแสดงเรื่องนี้นี่คือมันไม่พร้อมเลยสักอย่างคือช่วงที่ทำ
นี่ขนาดใช้คำว่าไม่พร้อม
ไม่พร้อมจริงๆค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ใกล้จะ
ใช่ครับ
อ่า
สอบ
ใช
ทุก
ครับ
่
คนต้องอ่านหนังสือแล้วกิฟเรียนบริหารเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันต้องอ่านเยอะวิเคราะห์เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ต้องทำโจทย์อ่ะถูกอ่า ครับ
คือก็เลยไม่พร้อมและหน้าก็คือไม่ได้แต่งไม่ได้เลยแล้วถ่ายตอน5
อืม
ทุ่ม ถึงตีสองตีสามคือมันก็ไม่ได้แต่งหน้าหน้าก็คือแบบไม่ไหวแล้วบอกบูมไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม ครับ อือฮึ
คือจะ acting อะไรจาก inner คือมันไม่ไหวแล้วคืออยาก
คือมันออกมาไม่
ครับ
ให้มันถ้ามันพร้อมกว่านี้มันก็อาจจะออกมา
อือฮึ
เนี่ยครับสิ่งที่ผมต้องบอกว่าเนี่ย
ดีกว่านี้ค่ะ
ประทับใจมากๆแล้วก็ขอบคุณ
คือใช่ครับ
ใช่
มากๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าไม่ได้นี่คือแบบ
<laughs> งั้นสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้น้องบูมกับน้องกิฟต์นะครับฝากถึงน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังทำหนังอยู่นะครับแล้วก็อยากจะมีผลงานดีๆแบบนี้ออกมาบ้างนะครับ
อืม
เชิญเลยครับ
ครับผมก็สำหรับน้องๆนะครับที่แบบว่ามีความฝันกับในเรื่องการทำหนังนะครับ ไม่อยากให้น้องๆทิ้งความฝันของน้องไปนะครับอยากให้น้องตั้งใจทำมันออกมานะครับเพื่อพิสูจน์ให้คนอื่นเขาเห็นว่า
อืม
เฮ้ยเราก็ทำได้เราคือหนึ่งในนั้นที่เราทำได้เหมือนกันนะครับ
ก็คือน้องๆนะคะก็อย่าละทิ้งความฝันของตัวเองเพราะว่าถ้าพวกพี่ทำได้เนี่ยน้องๆทำได้อยู่แล้วอะค่ะสู้ๆค่ะ
สู้ๆครับ
โอเคครับนั่นก็เป็นกำลังใจนะครับที่ให้ไปของน้องบูมกับน้องกิฟต์นะครับถึงน้องๆที่กำลังตามหาความฝันของตัวเองอยู่นะครับและสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆเลยนะครับที่อยากถามว่าหนังสั้นที่ได้ทำมาเนี่ยมีประสบการณ์หนึ่งเรื่องเรื่องที่2
ครับ ครับ
นะครับคิดว่าหนังสั้นที่น้องๆทำให้อะไรกับชีวิตน้องๆบ้าง
คือการที่เราทำบางอย่างอะไรออกมาคือเราต้องทำด้วยความตั้งใจใช่ไหมครับ
อืม ครับ
คือถ้าเราไม่ตั้งใจทำออกมาเนี่ยคือมันจะทำให้งานที่เราทำออกมานั้นน่ะ มันดูแบบไม่มีค่าครับ
อือฮึครับ
คืออย่างที่ผมบอกพี่ไว้ว่าคืองานเนี้ยผมตั้งใจทำออกมามาก
ครับ ครับ
แล้วคือความตั้งใจมันก็อย่างงานชิ้นเล็กๆพอเราตั้งใจทำไปเรื่อยๆมันก็อาจจะเป็นประตู
อือฮึ ครับ
ที่นำเราไปสู่อนาคต
อือฮึ
ก็ได้ครับคืออันดับแรกคือเราต้องมีความตั้งใจที่จะทำไม่ว่าจะเป็น อะไรทุกอย่างครับคือเราต้องตั้งใจไว้ก่อนครับเราถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตของเราเอง
ครับ ความตั้งใจมาก่อนนะครับ
ใช่ครับ
โอเคน้องกิฟครับ
ของกิฟก็ขอพูดในเรื่องของความประทับใจของภาพของหนังละกัน
ครับ
คือหนังเนี่ยให้ข้อคิดก็คือถึงเรื่องความรักอะค่ะ
อืม
ถ้าหากว่าคนเรามีความรักเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะมีความแค้นถ้าหากว่ามันก็ไม่เรียกว่าความรักอะค่ะพี่อือฮึความรักอะมันคือสิ่งสวยงามก็อยากจะฝากน้องๆไว้นะคะว่า
อืม
ความรักอะมันคือสิ่งสวยงามถ้าน้องๆคิดที่จะรักก็จะต้องแก้ปัญหาให้มันถูกหลักถูกที่ด้วยแล้วก็อย่าเอาความแค้นมาปนกับความรักนะคะ
อืมครับสุดยอดครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เราต้องรู้จักแยกแยะกันนะครับเพราะ
ใช
ครับ
ว่าแน่นอนว่าน้องๆในอนาคตก็จะต้องเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแน่นอนนะครับและนั่นก็เป็นผลงานการกำกับหนังสั้นดีๆนะครับของน้องบูมนะครับรวมถึงนักแสดง
่ อืม
นำเลยก็ว่าได้นั่นคือน้องกิฟต์นั่นเองนะครับแสดงได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับที่ให้คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นั่นเองนะครับต้องขอขอบคุณน้องบูมแล้วก็น้องกิฟต์มากๆนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ที่ส่งผลงานมาร่วมกับรายการของเราในวันนี้นะครับ
เวทีสำหรับการแสดงผลงานหนังสั้นของคุณมาถึงแล้ว พบกับเวทีที่เปิดโอกาสสำหรับผลงานหนังสั้นในแบบของคุณ พร้อมกับการสัมภาษณ์ผู้ผลิตหนังสั้นที่จะมาแบ่งปันไอเดียถ่ายทอดประสบการณ์เรื่องราวการถ่ายทำของพวกเขาอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ เรา มองว่าน่าจะเป็นแบบ เรื่องนี้แหละ เราก็เลยมาลองคิดกันดูที่เปลี่ยนทัศนคติของคนดูได้
พร้อมศึกษาเทคนิคกับทริคเด็ดๆ และวิธีการต่างๆ ที่จะช่วยแต่งเติมหนังสั้นของคุณให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น และอัปเดตไปกับข่าวสารภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในแต่ละสัปดาห์ ในรายการ Gallery Movie ทุกวันอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกาทาง Thai Vision Channel
เทรนด์ไหนที่ว่าแน่
เทรนด์ไหนที่ว่ามั่น
อินหรือเอา
เราบอกได้
กับเราสองคนในรายการสวยงามตามเทรนด์
สวยงามตามเทรนด์ออกอากาศทุกวันพฤหัสเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา
ทางช่อง Thai Vision Channel ค่ะ
รับรองว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ตกเทรนด์
ไม่ตกเทรนด์ลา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 
ครับและนั่นก็เป็นผลงานการกำกับหนังสั้นดีๆนะครับของน้องวิศวัตหรือว่าน้องบูมนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่มีฝีมือมากๆเลยทีเดียวนะครับทั้งเขียนบทเองนะครับกำกับเองรวมถึงแสดงนำเองด้วยนะครับเห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชมจากที่ได้คุยกันนะครับได้สัมผัสประสบการณ์ตรงจากน้องบูมเลยนะครับก็เห็นว่าเป็นคนที่น่ารักมากๆรวมถึงมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะครับนอกจากนี้ยังได้เพื่อนที่น่ารักอีกด้วยนะครับที่มาร่วมแสดงหนังสั้นกันนะครับสำหรับเรื่องพิสูจน์รักนี้นะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกันว่า น้องกิฟต์นะครับเขาไม่ได้อยู่คณะเดียวกับน้องบูมนะครับแต่ก็สามารถที่จะร่วมงานกันได้นั่นเองนะครับก็เห็นไหมครับว่าเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องกิฟต์และน้องบูมนะครับคู่นี้และถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีผลงานหนังสั้นดีๆนะครับอยากเก็บเอาไว้คนเดียวร่วมส่งมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็สามารถที่จะส่งผลงานของคุณนะครับมาฝากไว้ที่ wall ที่เพจของเราได้นะครับที่ www.facebook.com นะครับ /gallerymovie นั่นเองนะครับก็เอามาฝากไว้ที่หน้า wall หรือว่าพูดคุยผ่านทาง Facebook ก็ได้นะครับส่วนช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วง Movie Trick นะครับมีอะไรมาฝากสาวกหนังสั้นรวมถึงภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในสัปดาห์หน้านะครับมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ
สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ผ่านพ้นกันไปค่ะ Movie Trick นะคะก็ได้พูดถึงมุมกล้องในระดับสายตานก หรือที่มีชื่อว่า Bird Eye View กันไปแล้วค่ะ มาจนถึงสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะพูดถึง Camera Angle ที่มีมุมกล้องระดับสูง หรือที่เรียกว่า High Angle นั่นเองค่ะตำแหน่งของกล้องมุมนี้นะคะ จะอยู่สูงกว่าสิ่งที่ถ่าย การบันทึกภาพในลักษณะนี้ จะทำให้เห็นรายละเอียดของเหตุการณ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเท่ากันโดยตลอด จึงทำให้ภาพในระดับนี้มีความสวยงามทางด้านศิลปะมากกว่าภาพในระดับอื่นๆค่ะนอกจากนี้นะคะสิ่งที่ถูกถ่ายด้วยกล้องระดับนี้ มักจะทำให้ผู้ชม รู้สึกว่าสิ่งที่ถ่ายมีความต่ำต้อย ไร้ค่า ไร้ความหมาย สิ้นหวัง ความพ่ายแพ้ โดยมุมกล้องที่ได้พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็นับว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ที่จะทำให้รายละเอียดแล้วก็เรื่องราวในภาพยนตร์เนี่ยดูมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นค่ะและในสัปดาห์หน้านะคะ Movie Trick จะมีมุมกล้องในระดับไหน มาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะคะ ก็จะต้องติดตามกันใน Gallery Movie ค่ะ
สำหรับอาทิตย์นี้มีภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกันสำหรับอาทิตย์นี้แล้วเรียกได้ว่าเป็นอาทิตย์ของผู้ที่ชื่นชอบ
ถ้าเพลงที่เราแต่ง อยู่ในใจของใครสักคน
ในแนวโรแมนติกและแอคชั่นเลยก็ว่าได้ครับ เพราะ4เรื่องที่กำลังจะเข้าฉายในอาทิตย์นี้นั้นมี 2 แนวเท่านั้น ก็คือแนวโรแมนติกและแนวแอคชั่นนั่นเองครับ เริ่มกันที่ 2 เรื่องแรกกับแนวโรแมนติกคอมเมดี้กันก่อนเลยนะครับ กับเรื่อง The Melody ซึ่งเป็นผลงานการกำกับของคุณทศพลศรีสุคนธรัตน์และได้ดารานักแสดงนำอย่างคุณแดนวรเวทอีกด้วยครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวความรักของนักร้องและนักแต่งเพลงที่กำลังอยู่ในช่วงขาลงแบบสุดๆ กับนักเปียโนสาวจอมดื้อ เรื่องราวนั้นจะสนุกสนานและวุ่นวายเพียงใดอย่าพลาดชมกันนะครับ มากันที่เรื่องที่ 2 กันบ้างยังอยู่ที่แนวโรแมนติกคอมเมดี้ครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า It Gets Better เป็นเรื่องราวการตามหารักแท้ของสายธารต้นไม้และดิน 3 ตัวละครหลักในเรื่องนะครับ ที่สำคัญเรื่องนี้มีเรื่องของเพศที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แน่นอนเลยครับว่าที่ใดมีเรื่องราวของเพศที่ 3 อยู่ ที่นั่นมีความสุขแน่นอนครับ เรื่องราวการตามหารักแท้จะโรแมนติกและวุ่นวาย ที่สำคัญจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชมได้มากน้อยขนาดไหนต้องติดตามครับ ไปต่อกันที่แนวแอคชั่นกันบ้างครับ อย่างที่บอกกันไว้แล้วครับว่ามีถึง 2 เรื่องด้วยกันสำหรับแนวแอคชั่นในอาทิตย์นี้ คือเรื่อง Hugo และ Ghost Rider 2 แม้ว่า 2 เรื่องนี้จะเป็นแนวแอคชั่นเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือการดำเนินเรื่องครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบแนวผจญภัยหน่อยก็ต้องเรื่องนี้เลยครับ กับเรื่อง Hugo ซึ่งเป็นเรื่องของเด็กชายวัย 12 ปี ที่พ่อของเขานั้นหายตัวไปอย่างลึกลับ แต่ทว่าพ่อของเขานั้นทิ้งหุ่นกลปริศนาไว้ ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีความอัศจรรย์และมีความเกี่ยวข้องกับกุญแจรูปหัวใจ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร สิ่งประดิษฐ์และกุญแจนั้นมีความเกี่ยวพันกันได้อย่างไร เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมต้องไปผจญภัยค้นคว้าหาความลับของหนังเรื่องนี้กันครับ ปิดท้ายกันที่แนวผจญภัยเรื่องที่ 2 เอาใจสำหรับคนที่ชอบหนังแอคชั่นแต่เป็นแนวแฟนตาซีครับ นั่นก็คือเรื่อง Ghost Rider 2 ใครหลายๆ คนหรือว่าน้องๆ คงทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีความสนุกมากขนาดไหน ซึ่งเป็นเรื่องราวของจอห์นนี่เบลสซึ่งได้แสดงนำโดยนิโคลัสเคจที่มีความจำเป็นที่ต้องออกมาวาดลวดลายกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจ เหตุผลที่ทำให้ต้องออกมาหลังจากเก็บตัวมาโดยตลอดนั้นจะเป็นอะไรต้องไปติดตามครับ อาทิตย์นี้มีถึง 4 เรื่องกันเลยให้เลือกเอาใจสำหรับคนที่ชอบภาพยนตร์แนวโรแมนติกและแอคชั่น ใครที่ชอบแนวไหนก็อย่าลืมไปเลือกดูกันนะครับ
และนั่นก็เป็นนะครับทั้งหมดของ Gallery Movie ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ Gallery ปิดแล้วนะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการ Gallery Movie Gallery รวบรวมผลงานหนังสั้นดีๆให้คนรัก movie มีพื้นที่โชว์งาน สวัสดีครับ